ทำไมยืนไม่สมาส่วนกัน
ศักดิ์ศรี ชีวิต พร้อมอุทิศเพื่อเชิดเพื่อชู ให้แอกบาอยู่ดูสง่าใต้ฟ้าสยาม กลมเกลียวผูกมิตรแน่สนิทเป็นสำเภางาม หากใครมาย้ำหากใครลบหลู่เราสู้ขาดใจ แอกบาเราสู้สู้ สู้ไปข้างหน้า แอกบาเราซ่า ซ่า ไม่ว่าหน้าไหน รักษาระเบียบสามัคคีมีอยู่ในใจ แอกบาไปไหนใช่ ต้องนำชัยมา แอกบาเราสู้สู้ สู้ไปข้างหน้า แอกบาเราซ่าซ่า ไม่ว่าหน้าไหน รักษาระเบียบสามัคคีมีอยู่ในใจ แอกบาไปไหนใช่ ต้องนำชัยมา ณ พื้นดินถิ่นสวรรค์ ดินแดนแห่งฝันขวัญบุรีสีไทย แดนดอกเอื้องทรงยานั้นเมืองเชียงใหม่งามมหาวิทยาลัยสถาบันใหญ่แห่งเรา งามฝ่ายหินถิ่นตะการผู้พิงสถานเหมือนวิมานเงื้องง ว ดอยสุเทพพระธาตุแสนนานการเก่าแหล่งปฏิญาณแห่งเราปานดน้องเฝ้าบูชา สวยอ่างแก้วเพิดแพ้วเด่นพาวดูดอกทองฟ้าใบสักลวงก้าวสู่พาสู่ทา งามยิ่งมหาวิทยาลัยลานนาอิงแอบศพแนบภูผาเมื่อชีวาเราซบรวมกัน เรารักไทยรวมใจเดียวปองดองแน่นเหนียวรักกลมเกลียวสัมพันธ์ เลือดสีม่วงชาชูคบเพลิงไม้มันลุงโลดความรู้สร้างสรรค์ให้เราซึ่งมันดำลง สวยอ่างแก้วเพิดแพ้วเด่นพาวดูดอกทองฟ้าใบสักลวงก้าวสู่ผาสู่ทา งามยิ่งมหาวิทยาลัยลานนาอิงแอบศพแนบภูผาเมื่อชีวาเราซบรวมกัน เรารักไทยรวมใจเดียวปองดองแน่นเหนียวรักกลมเกลียวสัมพันธ์ เลือดสีม่วงชาชูคบเพลิงไม้มันลุงโลดความรู้สร้างสรรค์ให้เราซึ่งมันดำลง
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำเชียร์จากคณะบริหารธุรกิจค่ะ นะคะ
สวยงามแข็งแรงทนทาน เบเยอร์ชิลเหรอ ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปสักหน่อยนะคะน้องผู้หญิงร้องเพลงเพราะมากนะคะ
คุณฟังเหรอ
ฉันฟังอยู่ น้องผู้หญิงร้องเพลงเพราะมากในวันนี้นะคะ ผู้ชายก็เพราะนะคะ
เพราะอะไร
เพราะเพราะเพราะ
เพราะจริงๆ ประชาสัมพันธ์นะคะ เมื่อกี้ใครไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนาะแล้วลืมโทรศัพท์ iPhone ไว้นะคะมาติดต่อรับได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะค้นโทรศัพท์แล้วนะคะว่ามีแอปต่างๆหรือเปล่า